สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกับช่องคุณเกมสมุนไพรไทยนะคุณผู้ชมวันนี้นะฮะเราจะพาคุณผู้ชมมาแนะนำสมุนไพรตัวหนึ่งครับผมก็พอดีว่าผมจะเอามาต้มดื่มด้วย ช่วงนี้เริ่มมีไข้แล้วก็คือใกล้เข้าฤดูฝนนะคุณผู้ชมก็ใครที่อยู่ตาม บ้านเนาะคุณผู้ชม อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคุณผู้ชมใกล้เข้าฤดูฝนเดี๋ยวเราจะมาแนะนำสมุนไพรตัวนี้คุณผู้ชมมาดูเลย สมุนไพรที่เราจะแนะนำวันนี้ก็คือต้นสังกรณีนะ นี่ผมเคยถ่ายให้ดูหลายรอบเป็นสมุนไพรที่ดีและมีสรรพคุณค่อนข้างที่จะดีเลยใครที่มีอาการไข้แก้หวัดแก้ไอตัวนี้ช่วยได้นะก็คือต้นสังกรณีหาพบได้ตามป่าโคกทั่วไปนะคุณผู้ชมเขาขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเลือกเมล็ดเนี่ย จะนำไปเพาะปลูกด้วยนี่ลักษณะเมล็ดจะอยู่ในฝักแบบนี้เลยผมจะแกะให้ดู นะฮะ นี่ครับผมขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนี่ เมล็ดจะเป็นลักษณะนี้เป็นเมล็ดที่แก่แล้วนะฮะพร้อมปลูกได้เลย นี่ครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปต้มดื่มด้วยนะคุณผู้ชมเป็นรสชาติที่ไม่ขมรสชาติจืดรับประทานได้ง่ายนะคุณผู้ชมใครที่มีอาการไข้ตัวนี้ช่วยได้กับต้นสังกรณีพบได้ตามป่าโคกทั่วไปนะคุณผู้ชมนี่เลย ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เริ่มเข้าฤดูฝนเต็มที่แล้วก็ดูแลสุขภาพดีๆนะฮะให้ดีนะครับผม ก็ฝากด้วยนะนี่คุณผู้ชมต้นสังกรณีของเราฮะ หรือต่างจังหวัดเรียกยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคุณผู้ชมแบ่งปันความรู้ไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาเลือกนำไปประมาณหนึ่งกำมือก็พอนะคุณผู้ชมการต้มดื่มใช้แค่หนึ่งกำมือก็พอแล้วนะฮะ เพราะว่าสารตัวนี้เป็นสารที่แรงพอสมควรเลยนะ อันนี้ผมตากไว้นานแล้วคุณผู้ชม โอเค คือคือว่าเราใช้ได้ทั้งทุกส่วนของต้นเลยไม่ว่าจะเป็นใบรากลำต้นนะฮะ หรือดอกของเขาเนี่ยผลของเขาใช้ได้หมดเลยนะท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวเรานำไปต้มกันเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราต้มมันที่เรียบร้อยก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้สีสวยงามน่ารับประทานมากคุณผู้ชมดูครับผม ส่วนนี้จะเป็นส่วนของเมล็ดของเขานะผมจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อไปนั่นเองฮะนี่ เป็นเมล็ดที่ปลูกง่ายอยู่ฮะกับต้นสังกรณีของเราใครที่มีอาการไข้นะคุณผู้ชมหรือปวดคอเจ็บคอฮะละลายเสมหะได้ตัวนี้ช่วยได้กับต้นสังกรณีนะคุณผู้ชม หาพบได้ตามป่าทั่วไปเลยก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าฤดูฝนเต็มที่แล้วนะคุณผู้ชม ก็ดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรสังกรณีฮะแก้ไข้แก้ไอได้เป็นอย่างดีแก้เจ็บคอด้วยนะคุณผู้ชมเราจะดื่มกันแล้วนะเพราะว่าผมมีอาการเจ็บคออยู่ตอนนี้คอแห้งตื่นมาคอแห้งเราต้องใช้สมุนไพรในการรักษานั่นเอง เรามาดื่มกันเลยครับ เป็นรสชาติที่จืดพอดีนะฮะคุณผู้ชม ไม่ขมเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่รสชาติอร่อยมาก ดื่มได้ตลอดเลย ประมาณนี้ ก็จะดื่มไปเรื่อยๆเลยประมาณ สองสาม แก้วนะคุณผู้ชมก็จะหายนั่นเองฮะ เวลาผมเป็นไข้ผมดื่มประจำกับต้นสังกรณีนะคุณผู้ชม ก็แนะนำเลยใครที่มีอาการไข้นะคุณผู้ชม ให้เข้าป่าไปหาต้นสังกรณีนะ ก็ต้นผมถ่ายไปหลายคลิปอยู่นะกับต้นสังกรณี ก็นี่เลย ในป่าช่วงนี้ก็เยอะอยู่นะ ทุกป่าจะมีต้นสังกรณีนะคุณผู้ชมนี่ลักษณะใบของเขา นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูก็ได้ฮะข้างคลิปนะคุณผู้ชมโอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับสมุนไพรดีๆของเราจากป่าโคกต้นสังกรณีนะวันนี้เรามาต้มดื่มกันนะคุณผู้ชมนี่เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ